จะต้องอยู่ในระดับ 6.5 นะ
ครับผมคราวนี้วิธีการผลิตตัวเชื้อราวันนั้นได้มีโอกาสไปดูอาจารย์เขาเรียกว่าใช้ในดินแตกต่างจากการใช้ในระบบของไฮโดรโปนิกไหมฮะใน
ครับ
วิธีการผลิตเนี่ยไม่แตกต่างเพราะผมไปเรียนพร้อมกับเกษตรกรที่ปลูกผักบนดิน
เรื่องของการผลิตครับ อ๋อตอนนั้นคือเรียนแบบของดิน
ฮะ
แล้วก็นำมาปรับใช้
ใช่ฮะ
ครับ
ผลิตก็เหมือนกับที่เขาผลิตบนดินไม่มีอะไรแตกต่าง อย่างที่เห็นทั่วไปนะฮะ
ครับผม เอาละครับคราวนี้ผมอยากจะเห็นแล้วครับว่าหลังจากที่ได้เป็นเชื้อรามาใช่ไหมครับจะนำไปทำอะไรต่อไปจะใส่ยังไงอะไรต่อไปเดี๋ยวยังไงให้คุณพี่
เดี๋ยวจะให้เด็กฝึกงานทำให้ดูนะ
อธิบาย ได้เลยครับ
ว่าการใช้เนี่ยเราจะมีอยู่3 คือ3อย่างที่เราใช้คือ1เนี่ยเราไปใช้ลดวัสดุปลูกก่อนที่เราจะเพาะเมล็ด
ครับผม
ตัวที่ 2ก็คือนำไปใส่ในสารละลายธาตุอาหารในถัง
ครับ
และตัวที่3ก็คือเรามาใช้ฉีดพ่นเพื่อป้องกันและรักษาโรค ไปจุด
คือพ่นนี่จะเป็นทีหลัง
แล้วก็
ครับ
เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้คิดจะมาพ่นเหมือนกันนะตอนหลังมีโรคใบจุดแล้วก็เลยลองเอามาพ่นด้วย
ลองใบดูเลย
นะตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่กำลังจะเริ่มวิจัยจริงจังขึ้นนะฮะ
ครับผมเอา
แต่ จากการใช้เนี่ยเราก็พบว่ามันสามารถหยุดโรคได้ระดับหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับผม
ดีกว่าไม่ใช้เลยเพราะที่นี่ไม่ได้ใช้
ครับผม
ยา ป้องกันและรักษาโรคพืชอยู่แล้วเพราะนั้นเราต้องหาวิธีอื่นที่เหมาะสมนะครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่เชื้อราไตรโคเดอร์มากันครับเดี๋ยวเชิญเลยครับผมคุณพี่พาไปเลยครับ
ครับ
คุณพี่อรรถพรครับสำหรับขั้นตอน การใช้เชื้อรามีขั้นตอนอะไรบ้างครับ
ก็ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราดูวิธีการล้างเชื้อก่อนนะฮะ
ครับ อ๋อนี่เป็นเชื้อ
ล้างเชื้อเพื่อจะเอาแต่สปอร์ออกมาเดี๋ยวเราให้เด็กล้างเชื้อให้ดูนะครับ
ครับผม ครับ
เชิญเลยครับ
อันนี้ก็
ก็ใส่น้ำเปล่าลงไป
ครับ
ก็เหมือนล้างเชื้อทั่วไปนะฮะ แล้วก็ เขย่าให้สปอร์ละลายออกมานะเปิดน้ำเปล่าลงไปก่อน
อันนี้ก็ทำคล้ายๆกับบนดินนะครับ
ฮะเหมือนกันเลยฮะไม่แตกต่างนะ
ครับ
แล้วเขย่าให้สปอร์ละลายออกมา แล้วก็กรองเอาข้าว ที่ใช้เพาะ เชื้อเนี่ยออกมานะฮะ
ครับ
ก็มีขั้นตอนแค่นี้นะฮะ หลังจากที่เราล้างเชื้อเสร็จแล้วเนี่ยข้าวที่เราเหลือจากการล้างเชื้อเนี่ยเราก็จะไปหว่านใต้แปลงปลูกเพื่อเพิ่มปริมาณเชื้อราไตรโคเดอร์มาในบริเวณที่เราปลูกผักนะฮะเพื่อล
ครับ รอบๆนี่เลยนะครับ
ดปริมาณเชื้อโรคที่อยู่ บริเวณรอบแปลงนะฮะแล้วเราก็พบว่ามันก็ให้ผลดี
ครับผม ครับ
นะครับ
ได้ข่าวว่ามีการไปโปรยบริเวณด้านนอกของโรงเรือนด้วยเพื่ออะไรครับพี่ครับ
แล้ว ก็เพื่อเพิ่มปริมาณเชื้อราบริเวณบ้านรอบแปลงปลูกเราให้เยอะขึ้น
อ๋อครับ
เวลาสปอร์ที่ฟุ้งกระจายมาแทนที่จะเป็นเชื้อราพิเทียมก็เป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาวิธีที่ใช้เนี่ยหลังจากที่เราได้น้ำสปอร์เชื้อราไตรโคเดอร์มาแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น
ครับ ครับ
คือหนึ่งเนี่ยเราใช้อย่างแรกก็คือใช้ในการเพาะเมล็ดนะฮะ
ครับผม
เราจะใช้น้ำ สปอร์เนี่ยฮะผสมกับน้ำเปล่า แล้วไปลดวัสดุปลูกก่อนที่จะทำการเพาะเมล็ดคือเอาไตรโคเดอร์มาใส่ไปประมาณสัก300 ซีซีต่อ1บัวนะฮะแล้วก็เปิดน้ำใส่
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยน้องเขาก็จะเอา น้ำที่ผสมสปอร์ของเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยไปรดวัสดุปลูก วิธีที่3นะที่เราไปใช้คือใช้สเปรย์ป้องกันและรักษาโรคใบจุดนะฮะโดยเราจะเอา เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ล้างสปอร์มาแล้วเนี่ยผสมน้ำที่ระดับหนึ่งนะฮะทีนี้การใช้เนี่ยคือว่าถ้าโรคมีความรุนแรงมากเนี่ยเราจะใช้เข้มข้น
ครับ อืมครับ
ถ้าโรคไม่ค่อยรุนแรงเนี่ยเราก็จะใช้เจือจางนะฮะเราก็อาศัยดูสีเอาเพราะ
ครับ
อันนี้ยังไม่มีการทำวิจัยออกมาว่าจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ตอนนี้เราก็กำลังคลำทางนะแต่เราทดลองใช้แล้วก็ได้ผลนะฮะทำให้เชื้อโรคเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตและหยุดการเจริญนะครับอันนี้เมื่อน้ำใส่ไปแล้วเราก็
อืม ครับผม
เป่าออกซิเจนนะครับ
จะมาเป่าที่ตรงนี้นะฮะ
เรามีหัวทรายที่เป่าออกซิเจนนะฮะ
อืมครับผม
เราใส่หัวทรายลงไปนะฮะแล้วเราก็จะใส่ธาตุอาหารรอง
ครับ
นะฮะ ซึ่งคนที่ปลูกไฮโดรโปนิกจะรู้จักดีนะลงไป สักนิดหนึ่งนะฮะ อาจารย์ธีเดชเนี่ยพบว่า เชื้อรา ที่เราเอาสปอร์มาเป่าให้งอกเนี่ยเมื่อเราใส่ธาตุอาหารรองลงไปแล้วเนี่ย เชื้อที่งอกมาเนี่ยจะมีความแข็งแรงและมีประสิทธิภาพดี
อืมครับผม
นะฮะ
นี่ต้องเป่านานไหมครับ
เราจะเป่าไว้12ชั่วโมงเราเป่าครบ12ชั่วโมงแล้วเราก็จะเอาน้ำสปอร์ที่เราเป่าแล้วเนี่ยใส่ไปใน
ครับ
กาที่จะใช้สเปรย์ลงไปที่ใบผักนะฮะเพื่อป้องกันโรคแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตนะฮะของผักนะฮะ
อืม ครับผม
เราก็มาฉีดพ่นที่ใบผักนะฮะก็ฉีดให้ฟุ้งให้กระจายทั่วถึงกันนะครับ
ครับ อืมครับพูดถึงการฉีดแบบนี้นี่จะมีอันตรายต่อตัวเกษตรกรผู้ใช้ไหมครับ
อันนี้ไม่มีครับเพราะเชื้อราตัวนี้ไม่เป็นโทษต่อเราอยู่แล้วนะฮะ
ไม่มีนะฮะ ครับผม โอ้โห พูดถึงปริมาณในการฉีดนี่เราฉีด ต่อวันหรือว่าฉีดยังไงครับ
เราก็ คือถ้าช่วงโรคมีความรุนแรงเนี่ยเราอาจต้องฉีดทุกวัน
อ๋อครับ
นะฮะแล้วก็ถ้ามัน เบาลงไปแล้วก็อาจจะฉีดวันเว้นวันแล้วก็เว้นไปเรื่อยๆเพราะการใช้ชีววิธีเนี่ยมันจะต้อง ใช้สม่ำเสมอกว่า
อืม
การใช้พวกยา
ครับผม
เพราะยาเนี่ยเราจะอาจ7 วันฉีดครั้ง3 วันฉีดครั้งแต่
ฮะ
พวกนี้จะต้องใช้เยอะกว่าแต่ว่าความปลอดภัยสูงกว่านะครับ
อืม ครับ พี่อรรถพรครับเป็นไงสำหรับ ผลผลิตที่ได้ดีไหมครับหลังจากการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา
ก็อย่างที่เห็นก็คือเห็นเป็นรูปธรรมข้างหน้าเลยนะฮะแล้วก็ที่หลังจากที่เราใช้ไตรโคเดอร์มาก็คิดว่าผลผลิตเนี่ยก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ
ครับ ครับผมพูดถึงต่างจากการปลูกจากดินตรงไหนครับ
บนผักที่ปลูกในไฮโดรโปนิกเนี่ยหนึ่งเนี่ยสามารถควบคุมรสชาติได้
ควบคุมได้ด้วยเหรอฮะ
ฮะควบคุมสีได้
อืม ครับ
นะควบคุมความกรอบความนิ่มได้
อืม
อันนี้ก็จะใช้ปัจจัยคือปริมาณปุ๋ยปริมาณแสงแล้วก็อายุในการควบคุม
ครับ
พวกนี้นะปัจจัยพวกนี้ควบคุม
อืมครับ
นี่ถ้าคนที่ปลูกอยู่เนี่ยศึกษาลึกซึ้งแล้วจะรู้ว่าควรจะทำยังไง
ครับ
นะครับ
แล้วข้อดีอื่นๆล่ะครับในการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา
ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ดร.จีเดชบอกไปแล้วคือทุกวันนี้เรา
ครับ
ล้างรางได้ง่ายขึ้น
ครับ
ปั๊มเรามีอายุการใช้งานนานขึ้น
อืม
ผักเรางามขึ้น แล้วเราก็แทบไม่พบ อาการรากเน่าอีกเลยหลังจากใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานะฮะ
ครับ
เราก็ใช้อย่างสม่ำเสมออยู่ทุกวันนี้นะครับ
ครับผมอยากจะให้คุณพี่อรรถพรแนะนำถึงเกษตรกรหรือว่าจะเป็นข้อควรระวังใครที่สนใจอยากจะใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาบ้างครับ
คือจากการที่เป็นที่ปรึกษาให้หลายๆคนในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะเราพบว่า
ครับ
แต่ละคนนี่เวลาใช้เนี่ยไม่ค่อยจริงจังใช้เป็นบางช่วง นะไม่ได้ใช้สม่ำเสมอ อย่างที่ฟาร์มเนี่ย ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ประมาณ5 ปีครึ่งหรือร่วม6 ปีมาเนี่ย ถ้าเปิดตู้เย็น
ครับ
ที่ใส่เมล็ดพันธุ์เนี่ย จะต้องมีไตรโคเดอร์มาคาตู้อยู่ตลอดเวลานะซึ่
อืมครับ
งเราจะใช้อย่างสม่ำเสมอและประจำแล้วก็ตัวที่2ก็คือต้องคำนึงเลยว่าสายพันธุ์ที่คุณใช้นะครับเพราะปัจจุบันนี้พอมีข่าวว่าใช้ไตรโคเดอร์มาในระบบไฮโดรโปนิกได้ผลดีก็จะมีโอ้ยมากมายที่ให้ขายคุณเลือกใช้ซึ่งบางตัวเนี่ยผมดูแล้วว่ามันคงไม่ work แล้วก็ คุณภาพอาจจะใช้ไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้ผลแล้วก็บอกว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยไม่ได้ผลแล้วก็อีก อย่างนึงคือใช้ไม่ถูกวิธี
อืมครับ
นะไม่รู้วิธีที่ใช้ทำยังไงให้มันถูกต้องหรือเหมาะสมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยาก รู้แน่ชัดว่าใช้ยังไงใช้ได้ผลเนี่ยก็ติดต่ออาจารย์ดร.จีเดชแจ่มสว่างที่ภาควิชาโรคพืชมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนนะครับ
ถ้าเกิดสนใจอยากติดต่อมาทางของพี่อรรถพลเองอรรถพรเองเนี่ยยังไงบ้างครับ
ก็ ที่ฟาร์มเนี่ยจะเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมแล้วก็
ครับ
หน่วยราชการมหาวิทยาลัยหรือเกษตรกรเนี่ยมาที่ฟาร์มเนี่ยจะมีคนมาแทบทุกวันอยู่แล้วแล้วก็
ครับผม
เราก็ให้ความรู้ให้คำปรึกษา นะฮะแล้วก็ถ้าสนใจยังไงก็โทรมาได้ฮะที่เบอร์ 0818709606 นะฮะแต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เปิดแค่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนั่นนะครับ
อืมครับผมอาจารย์ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในสวนของคุณพี่อรรถพรมีข้อคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ชื่นชมกับผลงานที่คุณอรรถพรใช้มาตลอด
ครับ
5 ปีกว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
นอกจากที่คุณอรรถพรจะใช้ธรรมดาแล้วยังมีความคิดในการที่จะดัดแปลงอย่างเรื่องการฉีดพ่นเนี่ยนะฮะเรายังไม่ได้วิจัยเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าเขาก็เป็นคนนำร่องว่าใช้แล้วได้ผลต่อไปเราก็คงวิจัยให้มันเป็นเชิงวิชาการมากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ข้อคิดที่นี่สำหรับที่นี่เลยนะฮะว่ามีการ รักษาระบบนิเวศ มีการสร้างระบบนิเวศภายในโรงเรือนนั้นเราจะเห็นภาพบางภาพเนี่ยนะครับจะมีการปลูกถั่วปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกหญ้า
ครับ
นะวัชพืชต่างๆเนี่ยอันนี้เนี่ยไปเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงตัวห้ำตัวเบียน
อืม
นะครับเพื่อที่จะให้มาทำลายแมลงที่เป็นศัตรูของพืชผัก
ครับ
ในโรงเรือนนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้ก็อยากจะเชิญชวน
อืม
เกษตรกรหรือผู้สนใจทุกท่านเนี่ยนะครับให้ความสนใจกับเรื่องของนิเวศและก็เรื่องของการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาในการปลูกผักไฮโดรโปนิกด้วยครับ
ครับผมอาจารย์ครับหลายๆคนสงสัยอยากจะสอบถามข้อมูลทางวิชาการติดต่ออาจารย์ได้ยังไงครับ
ครับก็ติดต่อผมในเวลาราชการที่ภาควิชาโรคพืช คณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่วิทยาเขตกำแพงแสนเบอร์โทรศัพท์ก็ 034281047 นะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นะครับรวมไปถึงคุณพี่อรรถพรด้วยที่ได้มาให้ความรู้ในเรื่องของเชื้อราไตรโคเดอร์มาวันนี้ได้ความรู้เยอะพร้อมทั้งประโยชน์ที่สำคัญวันนี้พาเที่ยวชมสวนสวยๆแห่งนี้ด้วยครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณพี่ด้วยครับ
ครับวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานั้นไม่ใช่มีประโยชน์เฉพาะการใช้พืชในดินเท่านั้นนะครับแต่ยังสามารถใช้ในระบบไฮโดรโปนิกที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงสารละลายธาตุอาหารใหม่ทุกสัปดาห์ครับ เพื่อเป็นการช่วยลดการสะสมของกรดอินทรีย์ในสารละลายธาตุอาหารเก่านั่นเองครับหากเกษตรกรนะครับได้ใส่เชื้อราไตรโคเดอร์มาลงไปในสารละลายธาตุอาหารที่ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับแต่ต้องมีการปรับค่า EC หรือว่าค่า pH ด้วยนะครับในทุกๆวันเท่านี้ก็จะมีการเพิ่มค่าของน้ำหนักสดต่อต้นได้เป็นอย่างดีครับเมื่อเปรียบเทียบกับการที่เราไม่ได้ใส่ในเชื้อราไตรโคเดอร์มา วิธีนี้นะครับยังเป็นการช่วยลดการสิ้นเปลืองและในขั้นตอนการจัดการได้อีกด้วยครับสำหรับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยลงแล้วครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรต้องติดตามชมกันให้ได้ใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกโรยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูเหมือนเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกลแต่นับวันสัมพันธ์